มนุษย์เราเฝ้ามองดวงดาวมานับพันปี ส่งคำถามขึ้นไปในความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุดว่า เราอยู่อย่างโดดเดี่ยวในจักรวาลนี้จริงหรือ แต่เคยถามตัวเองไหมครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคำตอบที่สะท้อนกลับมา ไม่ใช่เสียงแห่งมิตรภาพ แต่เป็นเสียงกรีดร้องแห่งการล่า ยินดีต้อนรับสู่ Graynari ครับ วันนี้เราจะปิดระบบความปลอดภัยทั้งหมด และจัดอันดับ 10 เผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่ดุร้าย และอันตรายที่สุดจากโลกภาพยนตร์ เผ่าพันธุ์ที่เปลี่ยนความฝันในการพบเจอสิ่งมีชีวิตต่างดาว ให้กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่อยากจำ อันดับที่ 10 The Death Angels จาก A Quiet Place เริ่มต้นด้วยโลกที่ความเงียบคือทางรอดเดียว ลองจินตนาการถึงนักล่าที่มองไม่เห็น แต่มีประสาทรับเสียงที่เฉียบคมที่สุดในจักรวาล พวกมันคือ Death Angels สิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่มาพร้อมเกราะหนา และสัญชาตญาณการฆ่าอันบริสุทธิ์ หากคุณส่งเสียง คุณก็คือศพ บทวิเคราะห์ความอันตราย ความน่ากลัวของมันคือการบังคับให้มนุษย์ทิ้งอารยธรรมทุกอย่างที่สร้างเสียง และกลับไปใช้ชีวิตอย่างเงียบเชียบที่สุด มันคือความตึงเครียดตลอด 24 ชั่วโมง ที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว หมายถึงความตาย อันดับที่ 9 The Arachnids จาก Starship Troopers แต่ถ้าความเงียบไม่ใช่ทางออก แล้วถ้าภัยคุกคามมาในรูปแบบของกองทัพแมลงนับล้านล่ะครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับเหล่า The Bugs หรือ Arachnids จากดาวเคลนดาทู พวกมันคือสงครามในรูปแบบของสิ่งมีชีวิต มีหลากหลายสายพันธุ์ตั้งแต่พลทหารแมงมุมที่พร้อมฉีกร่างคุณ ไปจนถึง Brain Bug ที่ดูดสมองเพื่อเรียนรู้ยุทธวิธีของเราด้วย บทวิเคราะห์ความอันตราย ภัยคุกคามของพวกมันคือจำนวนที่ไร้ที่สิ้นสุด และการวิวัฒนาการเพื่อการทำสงครามโดยเฉพาะ พวกมันไม่เจรจา ไม่ปราณี มีเพียงเป้าหมายเดียวคือการขยายเผ่าพันธุ์และกำจัดทุกสิ่งที่ขวางหน้า อันดับที่ 8 Timmartians จาก War of the Worlds เมื่อเทคโนโลยีของมนุษย์กลายเป็นของเล่น ชาวดาวอังคารใน War of the Worlds ได้แสดงให้เราเห็นถึงความสิ้นหวังที่แท้จริง พวกมันมาพร้อมกับ Tripods เครื่องจักรสงครามสามขาขนาดยักษ์ที่หุ้มด้วยเกราะพองทรงพลัง และ Heat Ray ที่ระเหยร่างมนุษย์ให้กลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา บทวิเคราะห์ความอันตราย มันคือความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีอย่างสมบูรณ์แบบ อาวุธของมนุษย์ไม่สามารถสร้างรอยขีดข่วนให้พวกมันได้เลย ชัยชนะของมนุษยชาติในครั้งนั้น ไม่ได้มาจากฝีมือ แต่มาจากโชคล้วนๆ อันดับที่ 7 The Harvesters จาก Independence Day ยกระดับความอันตรายขึ้นไปอีกขั้น กับเผ่าพันธุ์ที่เดินทางข้ามดวงดาวเพื่อเก็บเกี่ยวทรัพยากร โดยการทำลายล้างอารยธรรมเดิมให้สิ้นซาก พวกมันคือ Harvesters ที่มาพร้อมกับยานแม่ขนาดยักษ์ และยานพิฆาตที่สามารถทำลายเมืองทั้งเมืองได้ ภายในการยิงเพียงครั้งเดียว บทวิเคราะห์ความอันตราย มันมีการประสานงานที่เป็นระบบ มีเทคโนโลยีเกราะป้องกันที่ล้ำสมัย และมีเจตนาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างชัดเจน นี่ไม่ใช่นักล่า แต่มันคือหายนะระดับดวงดาว อันดับที่ 6 Predator จาก Predator ภัยคุกคามบางอย่างไม่ได้ต้องการจะครองโลก แต่มันมาเพื่อเกมกีฬา Predator คือเผ่าพันธุ์นักล่าผู้ทรงเกียรติในแบบของมัน ที่เดินทางไปทั่วจักรวาลเพื่อล่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นถ้วยรางวัล พวกมันมาพร้อมเทคโนโลยีพรางตัว อาวุธสุดล้ำ และพละกำลังที่เหนือกว่ามนุษย์ในทุกๆด้าน บทวิเคราะห์ความอันตราย การตกเป็นเหยื่อของ Predator คือฝันร้ายที่แท้จริง คุณไม่ได้ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่คุณกำลังถูกหยอกล้อ โดยนักล่าที่ฉลาดและอันตรายกว่า และมันจะสนุกกับการไล่ต้อนคุณจนถึงที่สุด จากนี้ไป เรากำลังก้าวเข้าสู่เขตแดนของความสยองขวัญระดับจักรวาล ที่คำว่าอันตรายอาจจะยังน้อยเกินไป อันดับที่ 5 The Mimics จาก Edge of Tomorrow จะเกิดอะไรขึ้นถ้าศัตรูของคุณรู้อนาคต The Mimics คือเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่ทำงานเป็นหนึ่งเดียวเหมือนรังผึ้ง แต่มีความสามารถสุดอันตรายคือการรีเซ็ตเวลาได้ทุกครั้งที่ตัวอัลฟาของพวกมันตาย ทำให้พวกมันเรียนรู้จากความพ่ายแพ้และกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมเสมอ บทวิเคราะห์ความอันตราย มันคือกองทัพที่เอาชนะไม่ได้ด้วยยุทธวิธีปกติ การสู้รบกับพวกมันคือการพ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสงครามที่คุณไม่มีวันชนะ เว้นแต่คุณจะขโมยพลังของมันมาได้ อันดับที่ 4 The Engineers จาก Prometheus บางครั้งภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดอาจจะมาจากผู้สร้างของเราเอง The Engineers คือเผ่าพันธุ์โบราณที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำถึงขั้นสร้างสิ่งมีชีวิตได้ รวมถึงมนุษย์เราด้วย แต่เมื่อผู้สร้างเปลี่ยนใจ พวกเขาก็ได้สร้างอาวุธชีวภาพที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดขึ้นมา ของเหลวสีดำที่สามารถทำลายล้างดาวทั้งดวงได้ บทวิเคราะห์ความอันตราย ความน่ากลัวของพวกเขาคือความยิ่งใหญ่ระดับพระเจ้า และความไม่แยแสต่อสิ่งมีชีวิตที่ตนเองสร้าง พวกเขาคือภัยคุกคามเชิงปรัชญา ที่ทำให้เรารู้ว่าการมีอยู่ของเรานั้นเปราะบางเพียงใด อันดับที่ 3 The Blob จาก The Blob ไม่มีเหตุผล ไม่มีเจตนา มีเพียงความหิวโหยที่ไม่สิ้นสุด The Blob คือก้อนเยลจากอวกาศที่ดูดรวมทุกสิ่งมีชีวิตที่มันสัมผัส และขยายขนาดตัวเองไปเรื่อยๆ มันไม่ฉลาด ไม่ได้มีเทคโนโลยี แต่มันคือหายนะเดินได้ที่หยุดยั้งไม่ได้ บทวิเคราะห์ความอันตราย มันคือความสยองขวัญจากความว่างเปล่า ภัยธรรมชาติจากนอกโลกที่ไม่สามารถต่อรองหรือทำความเข้าใจได้ มันคือตัวแทนของความตายที่ค่อยๆ คืบคลานและกลืนกินทุกสิ่ง อันดับที่ 2 The Thing จาก The Thing ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือศัตรูที่เรามองไม่เห็น The Thing คือสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่สามารถดูดกลืนและลอกเลียนแบบสิ่งมีชีวิตอื่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนถึงระดับเซลล์ มันสามารถกลายเป็นเพื่อนของคุณ สุนัขของคุณ หรือแม้แต่ตัวคุณเอง บทวิเคราะห์ความอันตราย ภัยคุกคามของมันคือการทำลายความไว้ใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานของสังคมมนุษย์ มันสร้างความหวาดระแวง และทำให้มนุษย์หันมาฆ่ากันเอง เพียงเซลล์เดียวของมันที่รอดไปได้ ก็อาจหมายถึงจุดจบของโลกทั้งใบ และอันดับที่ 1 The Xenomorph จาก Alien และก็มาถึงอันดับที่ 1 เผ่าพันธุ์ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบในแง่ของการเป็นเครื่องจักรสังหาร Xenomorph คือฝันร้ายที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน มันมีวงจรชีวิตสุดสยองที่ต้องอาศัยร่างเหยื่อ มีเลือดเป็นกรด มีสติปัญญาในการล่า ร่างกายที่ทนทานและก้าวร้าวอย่างที่สุด บทวิเคราะห์ความอันตราย มันคือการรวมทุกความน่ากลัวเอาไว้ในตัวเดียว ทั้งความสยองขวัญจากการถูกล่าในที่แคบ ความน่าขยะแขยงของร่างกาย และความดุร้ายของสัตว์ป่าที่ฉลาดเป็นกรด มันคือไอคอนแห่งความตายจากห้วงอวกาศอย่างแท้จริง และนั่นคือ 10 เผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่อันตรายที่สุดจากโลกภาพยนตร์ที่ Graynari นำมาให้ชมกัน บางทีการอยู่อย่างโดดเดี่ยวในจักรวาลก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายที่สุดเสมอไปก็ได้นะครับ คุณล่ะครับคิดว่าเผ่าพันธุ์ไหนน่ากลัวที่สุด หรือมีตัวไหนที่เราพลาดไป คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับจากเรา สำหรับวันนี้ Graynari ขอลาไปก่อน แล้วระวังตัวไว้นะครับ เวลาที่คุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า อาจมีบางสิ่งกำลังมองคุณกลับมาอยู่ก็เป็นได้